ลำดับต่อมาข้อ สอง จุงนะคะอ่าจะเห็นว่าอ่านข้อกำหนดไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องไม่อ่านนะคะ ข้อ สองทำอะไรนะคะ ข้อสองเนี่ยเขาบอกว่าจงระบุความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ วิธีการระบุจุง เราจะใช้กระดาษหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็พับเป็นสามส่วนอ่าแบบนี้จุ้งนะคะ ตาราง ความ ต้องการและความคาดหวัง ผู้มี ส่วนได้ส่วนเสียนะคะ คืออธิบายแบบนี้นะคะ ข้อกำหนดของ ISO ในเวอร์ชันปี สองพันสิบห้า เนี่ยไอ้ไอ้หลังที่คลอดมาหลังปี สองพันสิบห้า เนี่ย มันจะมีคำคำหนึ่งที่โดดเด่นนะคะ เป็นประกายนะคะ ก็คือคำว่า stakeholder อ่ะนะคะ ก็คือคำว่า stakeholder หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทำไมถึงโดดเด่น ก็ที่ผ่านมามันไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยอะที่ผ่านมาเวอร์ชั่นเก่าอะเขาไม่มีคำนี้เลย คำนี้ก็เลยกลายเป็นแบบอะไรก็ stakeholder interest มันจะมีสองศัพท์อะอ่ะบางที่ก็เรียกว่า stakeholder บางที่ก็เรียกว่า interested party นะคะ ก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแหละภาษาไทยนะคะ อ่าคำเนี้ยพูดอยู่นั่นแหละทำได้ยังเกี่ยวข้องกับ interested party เกี่ยวข้องกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะอ่ะทีนี้ วิธีการทำตารางความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ เราเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งและพับเป็นสามส่วน ย้ำอีกหนึ่งรอบในความเป็นจริงใช้แบบฟอร์มของเรานะคะ เราไม่ต้องบ้าจี้แบบไปอบรมมาค่ะ ใช้วิธีการพับกระดาษและพับกระดาษไปส่ง ซี บี อย่างเงี้ยนะคะ ซี บี ก็จะด่ามาได้นะคะ เพราะมันผิดข้อ เจ็ดจุดห้า นะ แต่นี้ดิอธิบายคอนเซ็ปต์ ช่องที่หนึ่งใส่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ stakeholder interested party อะไรก็ว่ากันไป ทีนี้แล้วผู้มีส่วนได้ส่วนเสียคือใครอะคะ ก็คือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของเราอะอ่า ก็จะมีในรั้วโรงงานพนักงานค่ะ ผู้บริหารค่ะ ผู้บริหารนะคะ อาจจะมีผู้ถือหุ้น อ่านะคะ มีอ่าแล้วก็ออกไปนอกรั้วโรงงาน มีลูกค้า อ่าใส่เข้าข้าง จุ้งนะคะ ลูกค้ามีซัพพลายเออร์ อ่า มี outsource อ่า เอ ซี อี อ่า มี maker มีราชการ อ่ะมีชุมชน มีผู้บริโภค ผู้บริโภค อ่ะทำไมทำไมดิบรู้อะคะ ก็ส่วนมากก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ถ้าเราทำแล้วเรามีนอกเหนือแตกต่างจากตรงนี้ได้นะคะอ่า แล้วเราต้องแยกไหมคะ แบบพนักงานแบบเอ่อพนักงานรายวัน พนักงานรายเดือน เอ่อ แม่ค้ารปภ เอ่อแม่บ้านต้องแยกขนาดนี้ไหมนะคะคำตอบคือแล้วแต่แล้วแต่เราเลย ถ้าเรามองว่ากลุ่มคนกลุ่มคนเนี้ยเอ่อความต้องการเขาเหมือนเหมือนกันเราใส่รวมกันได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเขา ต้องการด้านสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันนะคะเช่นสมมตินะ สมมุติเรามีลูกค้าสองกลุ่ม เป็นกลุ่มยานยนต์กับกลุ่มอาหารผลิตอะไร <laughs> ผลิตอะไรเนี่ยได้ทั้งอาหารและยานยนต์ผมไม่ make sense เลยเนาะกลุ่มเอาใหม่เอาใหม่กลุ่มยานยนต์กับกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ สมมติว่าลูกค้ากลุ่มยานยนต์เนี่ยเขาจะต้องสนใจเรื่องสารต้องห้ามสารที่เอ่อเป็นส่วนผสมของตัว part พวกเอ่อสารพวกบัลลอดตะกั่วเงี้ยอ่ะเป็นความต้องการของลูกค้า แต่ว่าถ้าฝั่งเอ่อเฟอร์นิเจอร์เขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่สนใจตรงนี้ เราแยกได้นะอ่าเราเราขยี้ให้ชัดก็ได้ แยกไปเป็นกลุ่มๆก็ได้ ถ้าความต้องการและความคาดหวังเขามีความแตกต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแยกได้นะคะ ก็ใส่มาให้ครบ อันไหนเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะเอ่อเพราะดิไม่รู้ว่าแต่ละคนทำทำธุรกิจอะไรหรือว่าอยู่เอ่อบริษัทแบบไหนไม่รู้ดิก็ใส่ไปคร่าวๆนะคะ ช่องที่สองจ้า ใส่ความต้องการค่ะ ความต้องการอ่ะช่องที่สามใส่ความคาดหวัง อ่าความคาดหวังนะคะ ทีนี้ต่างกันยังไงอะความต้องการและความคาดหวังอะ ทำไมต้องแบบมีทั้งความต้องการและความคาดหวังอะนะคะ ความต้องการคือต้องได้ไม่ได้เป็นเรื่องอ่าใส่ definition ไป ต้อง ได้ไม่ได้เป็นเรื่องอ่ะนะคะ ความคาดหวังคืออยากได้ ไม่ได้ เสียใจนิสนิสอ่ะนะคะ อยากได้ไม่ได้เสียใจนิสนิสนะคะ ทีนี้ เราจะเห็นว่าถ้าเรามีทรัพยากรอย่างจำกัดอะเราสมมติเรามีงบประมาณ เรามีกำลังคน เรามีอะไรที่จำกัดอะเราต้องไปลุยที่ความต้องการก่อนไงเขาก็เลยให้แยกอะแต่ในความเป็นจริงเวลาเราทำแบบฟอร์ม เราเขียนกองกองรวมกันก็ได้นะ แต่เพียงแต่ว่ามันมันก็ไม่ค่อยเคลียร์มันก็แล้วแต่ ซี บี ว่า ซี บี จะง้องแง้งกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าจะเอาแบบถูกๆเป๊ะๆเลยอ่ะขอให้ทำการ แยกอันเนี้ยให้ชัดเจนนะคะอ่ะเดี๋ยวดิฟทำให้ดูหนึ่งอันนะคะ เป็น guideline สมมุติว่าพนักงานวิธีการทำนะคะ ห้ามอันนี้ใส่ใส่ดอกจันเลย และเป็นเรื่องที่ ซี บี ชอบเช็คด้วยนะคะ ห้าม นั่งเทียนเขียนอ่า นั่งเทียนเขียนคืออะไร ก็คือสิ่งที่ดิกำลังจะทำให้ดูอ่ะ ก็คือแบบคิดเองเออเองเอเออะใส่ไปเองห้ามเลย และ ซี บี เขาก็จะชอบเช็คว่า อันเนี้ยคุณได้มาได้ยังไง อ่า เตรียมคำตอบไปเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราจะหาความต้องการของพนักงานเนี่ย ให้เราไปเกณฑ์พนักงานมา สัก เราอาจจะบอกว่าขอสัก หกคน เป็นพนักงานสองคน เป็น leader supervisor สองคน เป็น manager สองคน คือเป็นพนักงานที่มีลักษณะของเป็นตัวแทนของกลุ่มพนักงานต่างๆนะคะ แล้วเอามาสัมภาษณ์หาความต้องการและความคาดหวัง ใส่ดอกจันเหมือนเดิม ด้านสิ่งแวดล้อมนะจ๊ะ ดังนั้นไม่พูดเรื่องเงินเดือน ไม่พูดเรื่องสวัสดิการ ไม่พูดเรื่องของเอ่อที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพอ่ะไม่พูดนะคะอ่ะเราเราก็ถามเธอเธอเธอต้องการอะไรด้านสิ่งแวดล้อมอ่ะอ๋อเราต้องการสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี ที่เหมาะสม แสงเสียงความร้อนอุณแสงร้องแสงเสียงความร้อนอุณหภูมิ ความชื้นอ่ะขอให้มันเหมาะสมนะคะเอ่อฉันต้องการการทำงานที่ ถูก หลัก กายศาสตร์ อ่ะ หลักกายศาสตร์รู้จักเนาะอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ต้องการความปลอดภัยในการทำงาน อ่ะต้องการแบบนี้นะคะอืม เราก็เราก็สัมภาษณ์เขามา คือคำว่าสัมภาษณ์อะเอาจริงๆอะข้อกำหนดก็ไม่ได้บอกถึงขั้นว่าต้องเก็บเป็นหลักฐานนะ ต้องแบบต้องมีหลักฐานการสัมภาษณ์ ต้องมีที่ไปที่มาในการสัมภาษณ์ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ ซี บี บางคนคือ เราแค่ตอบว่าเราไปเรียกพนักงานมาสัมภาษณ์อะดีว่าโอเคแล้วล่ะ แต่ถ้าเราตอบว่าเรานั่งเทียนเขียนเองเรานั่งประชุมกันเองเงี้ย อันเนี้ยเป็นปัญหา เพราะว่ามันจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักก็คือมันจะไม่ได้เป็นความต้องการของตัวเขาจริงๆ มันจะเป็นสิ่งที่เราคิดแทนตัวเขา ซึ่งมันไม่ถูกต้องตามหลักนะคะ ความคาดหวังคืออะไร ความคาดหวังคืออยากได้ ไม่ได้เสียใจนิดๆ เช่น ฉันอยากให้จัดสัปดาห์ความปลอด เอ้ย สัปดาห์สิ่งแวดล้อม ฉันชอบกิจกรรม ส่ง เอ่อ ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม อ่า อย่างเงี้ยแบบ โอ้ย ชอบกิจกรรมรื่นเริงอะจ้า เฮ้ย ฉันอยากที่จะมีธนาคารขยะ เฮ้ย จะได้มีรายดงรายได้ขึ้นมานะคะ ในการแบบว่า เอ่อ เก็บขยะไปขาย ฉันอยากจะให้แบบ เอ่อ ส่งเสริมความรู้ด้าน ส่งเสริมความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ส่ง เอ่อ อบรม อบรมให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม อ่ะ แบบนี้นะคะ เรียกว่า ความต้องการและความคาดหวัง เห็นไหมความเบากับความเบากับความหนักมันต่างกัน ถ้าเรื่องที่เป็นความต้องการเนี่ยเขาไม่ได้เนี่ยเขามีสิทธิ์ลาออก เช่นแบบพนักงานมาทำงานแล้วรู้สึกว่าโอ้ ร้อนมากเลย หรือแบบพนักงานมาทำงานแล้วโอ้โห สารเคมีฉันต้องสูดดมสารเคมีในห้องพ่นสีอ่ะอย่างเงี้ยฉันออก หรือแบบเฮ้ยวันนี้มาทำงานอ่ะดิบเคยมาทำงานแล้วแบบเพื่อนร่วมงาน อยู่ๆนิ้วหายไปอ่ะจากการโดนปั๊มอ่ะ ฉันยังจะต้องอยู่อยู่หรอแต่พอดีพอดีอยู่คนละหน่วยงานกันก็เลยไม่ได้รู้สึกซีเรียสมากนะคะแต่ถ้าแบบสมมุติว่าเข้างานมาพร้อมกันเลย แล้ววันนี้เพื่อนก็ยังปกติครบสามสิบสองอยู่ผ่านไปอีกหนึ่งวันเพื่อนมีนิ้วหายไปสองนิ้วแล้ว จากการโดนแบบปั๊มชิ้นงานอย่างเงี้ยอันเนี้ยเริ่มเป็นปัญหาแล้วนะนะคะอ่ะทีนี้ที่คุยเรื่องการทำงานที่ถูกหลักการยศาสตร์ให้ฟังอันนี้เคยไปเคยไปเจอมา ความเป็นจริง นะคะคือไปที่โรงงานโรงงานหนึ่งเป็นโรงงานแพ็คแพ็คของ อันนี้ก็เป็นพนักงานนะส่วนมากเขาจะรับพนักงานผู้หญิงเพราะว่ามันจะเหมาะกับงานแพ็คของแล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะนะ อ่าโต๊ะ นะคะ เขาก็เอาของแหละใส่กล่องแล้วก็แบบแพ็คตามตาม standard ที่กำหนดแล้วก็ติดเทปก็ก็ก็ไปนะคะแต่หัวหน้าไลน์อ่ะเขามาเล่าให้ดิฟังว่าเอออาจารย์ครับเนี่ย พนักงานไลน์เนี่ยโอ้โห ลาออกบ่อยมากเลยนะคะลาออกบ่อยๆไม่รู้ทำไมดิบอกอ่ะพาไปดูซิว่ามันเป็นยังไงนะคะพอไปปุ๊บอ่ะเราจะเจอสภาพนี้ว่าน้องอะแพ็คของแล้วมีกล่อง กล่องชิ้นงานที่จะต้องแพ็คอะวางอยู่กับพื้นนะคะ ลักษณะการยศาสตร์ของน้องคือน้องจะต้องก้มลงมาหยิบของที่กล่องนะคะแล้วเอาไปวางบนโต๊ะแล้วใช้ในการแพ็คลองคิดอะแล้วทุกคนลองคิดดูว่าโอ้โห ถ้าวันหนึ่งอะแพ็คของประมาณ สามพัน ชิ้นฉันต้องก้ม สามพัน ครั้งอะเออย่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 อสายย่อเลยอะอืมย่อ สามพัน ครั้งนะคะมันจะไม่มันจะไม่ลาออกได้อย่างไร มันจะอยู่ไปทำไมเหนื่อยขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดว่าโอ๊ยพนักงานสมัยนี้ไม่ทนเลยนะครับอาจารย์ไม่ใช่ เขาหลักการยศาสตร์อ่ะมันผิดตั้งแต่ต้นอ่ะมันไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานของเขาตั้งแต่ต้นมันก็เลยทำให้เขาไม่แฮปปี้กับการทำงานนะคะ ก็ไม่แปลกที่เขาจะออก ดิบเคยถามแบบเนี้ย เอ่อตลกมากดิบดิบก็ถามตอนนั้นสอนเก้าพันดิบก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าทุกคนเป็นหัวหน้าไลน์ของน้องค่ะทุกคนจะแก้ไขปัญหายังไงดีคะอ่ะมันจะมีประมาณส่วนมากอ่ะเขาก็จะตอบว่าหา หาบล็อกใช่ไหม ต้องลบอันนี้ก่อนอ่าหาแบบหาชั้นหรือหาบล็อกเนี่ยมาวางให้มันสูงขึ้นเนาะแล้วน้องอาจจะได้ไม่ต้องก้มลงมาหยิบหรือว่าย่อตัวลงมาหยิบก็คือสามารถหยิบได้ในระดับมือเลย สมมติอันนี้เป็นเป็นชั้นเนาะแล้วก็เป็นเอาบล็อกวางอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้เนาะน้องก็จะหยิบแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้มันมีคนนึงตอบเออดิฟังดูก็เออเออไอเดียดีเนาะเขาก็บอกว่าก็วางเหมือนเดิมแล้วครับอาจารย์ แต่เอาโต๊ะทำงานออกครับ ให้น้องนอนประกอบ ให้น้องนอนประกอบนะคะ นอนแพ็คของจ้ะเห็นไหมเป็นระเอ่อระนาบเดียวกันเลยนะจ๊ะอ่าก็ขอบคุณสำหรับแนวความคิดนี้เนาะอ่ะมันก็เลยเป็นความต้องการ เพราะมันซีเรียสไงความคาดหวังคืออยากได้ไม่ได้เสียใจนิดๆโอ้ยอยากได้สัปดาห์ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมอ่ะอ้าวไม่มีจ้าปีนี้งบตัดเสียใจนิดๆนะคะอ่าหรืออยากได้ธนาคารขยะเอ้ยอยากได้ธนาคารขยะอืมปีนี้โอ้ยยังไม่ได้เลยอะเรื่องนี้จัดการยากอ่ะไม่เป็นไรเสียใจนิดๆแบบนี้นะคะ นี่คือ สี่จุดสอง ที่จะให้ดำเนินการกันลำดับต่อไปมันจะมีปัญหานิดนึงใส่ดอกจันเจ็ดตัวดอกบัวเจ็ดอัน คนชอบไม่เข้าใจ มันคือกลุ่มนี้ค่ะอ่า Supplier Outsource Maker ถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ย เขาจะเขียนว่าเราเนี่ยองค์กรเราเนี่ยต้องการอะไรจาก Supplier ต้องการอะไรจาก Outsource ต้องการอะไรจาก Maker เฮ้ย ไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้คือตารางความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะจ๊ะ แสดงว่าต้องถามกลับกันค่ะ ต้องถามว่า Supplier เนี่ยต้องการอะไรจากเรา Outsource ต้องการอะไรจากเรานะคะ Maker ต้องการอะไรจากเรา เอ้าเขาต้องการอะไรจากเราได้เหรอ ได้ เราจ่ายตังค์ให้เขานะ ได้ เขาก็มีบางเรื่องที่เขาอยากให้เราทำ แล้วงานเขาจะ smooth ขึ้น งานเขาจะง่ายขึ้นนะคะ นี่คือตารางความต้องการและความคาดหวัง ย้ำอีกหนึ่งรอบ จะทำเป็นตารางก็ได้ จะเขียนบรรยายก็ได้ อะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่ชี้ให้ดูว่ามันมีการระบุความต้องการและความคาดหวังนะคะ จะเขียนรวมกันก็ได้นะ แต่ถ้าเขียนรวมกันอ่ะ มันอาจจะไม่ชัดนิดนึงอ่ะ มันอาจจะแบบมีความแบบ อืมแล้วไหนความต้องการล่ะคะ ไหนความคาดหวัง อันไหนแยกยังไงคะ มันถามต่อนะคะ สไตล์นี้ป่ะดิไม่ชอบให้ ซี บี ถามเยอะ ขี้เกียจเมื่อยปาก ขี้เกียจคุย ก็จะพยายามเขียนให้มันเคลียร์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ